สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยนันท์ น้ำคำครับ รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์สองศูนย์สี่ นะครับ ข้อ สิบห้า นะครับ จงแปลงเลขฐานนี้ของฐานสองเป็นฐานแปดนะครับ วิธีทำครับ วิธีทำตั้งเลขโจทย์ก่อนเลยครับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่งอีก หนึ่งอีกห้าตัวครับ สาม สี่ ห้า ทีนี้ครับ ทำเป็นเลขฐานแปดนะครับ เลขฐานแปดจะมีเลขฐานมันอยู่ก็คือ สี่ สอง หนึ่ง มีสามตัวเราแบ่งเป็น เราแบ่งสามตัวครับ แบ่งช่องช่องละสามตัว นี่ครับ ตรงนี้ก็ใส่ศูนย์เข้าไป ทีนี้เอาสี่ สอง หนึ่งมาใส่ไว้ข้างบนก่อนครับ นี่ครับ ใส่ไปแบบนี้เลยครับ ทีนี้นะครับ ก็คือ เลข ศูนย์ หนึ่งนี่ครับ เลข ศูนย์ หนึ่ง นี่จะจะเป็นเลขฐานสองใช่ไหมครับ คือถ้าเลขหนึ่งอยู่ตำแหน่งในของสามตัวเนี้ย เราดึงลงมาเลยครับ ดูครับ อันนี้หนึ่งอยู่นี่ทั้งหมดเลยก็คือดึงลงมาหมดเลยครับ อันนี้หนึ่งอยู่แค่สองตัวก็คือสองกับหนึ่ง ก็แค่สองกับหนึ่งครับ นี่เหมือนกันครับ นี่อยู่แค่สองเราก็ดึงแค่สองครับ ทีนี้เอามาบวกกันครับ แต่ละช่อง บวกกันครับ นี่เป็นในช่องนี้เป็นสาม ช่องนี้ก็เป็นสาม ช่องนี้เป็น หก เจ็ดครับ ครับ เรียงคำตอบกันก็คือ สอง สาม สาม เจ็ด นี่ครับ คำตอบเลขฐานแปดครับ เรียบร้อยครับ